เสร็จแล้วจ้า เรียบร้อย เป็นมัมมี่หมดแล้วจ้ะ สิบเก้าตัว เรียบร้อย เมื่อยเลยเหมือนกัน <laughs> ก็ทำได้นี่นะ ไม่เห็นจะยากเย็นอะไรนะ ฮะ <laughs> ไม่มีกลิ่นเลยนะคะทุกคนพอห่อแบบนี้ไม่มีกลิ่นเล็ดลอดออกมาได้เลย เพราะว่าที่ลองทำ ลองทำสองตัวก่อนนะคะ ไม่มีเล็ดลอดเลย ให้หลานชายช่วยล่าง ควักไส้ออก ฉันก็ เช็ดให้แห้งซับให้แห้งแล้วก็ พัน ห่อเกลือ เราก็มีกระมังรองน้ำที่มันหยด สามวันเราก็จะกลับหัวจะกลับหางนะคะทุกคน ส่วนอันนี้ปลานี่ซีน้อย <laughs> แห่ง แห่งจะไม่รู้จะแห่งยังไงอากาเอากรอบเลยใช่ไหมเนี่ย ปลารด ห้องตากปลาค่ะ ไม่มีกินไม่ต้องกลัวว่าจะรบกวนชาวบ้านนะคะ จะมีแค่ตอนทอดนั่นแหละ ภูมิใจเด้ทำได้เนี่ย ไหนล่ะถ่ายเซลฟี่เจ้าของก็ไม่เป็นนะ ทำได้แหละมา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  เอ้ยไหนหันยังไงจะเห็นเนี่ย สิบเก้าตัวจริงๆสั่งยี่สิบตัวค่ะทุกคน มันมีแค่สิบเก้าตัวพายุมันข่าวแล้วเรือ เรือเขา เข้าสุดท้ายแล้วสุดท้าย ยกสูงทำไมนี่จะเห็น ถ่ายเซลฟี่ไม่เป็นนะ <laughs> สนุกดีอะตอนพันได้แรงได้แรงออก แรงออกดีจังฮู้ลาว แต่ก็ทำคนเดียวไม่ได้นะเพราะว่าเวลาพันต้องใช้คน ต้องใช้สองคนพัน พันไอ้ซีนเวลาซีนอ่าฟอยล์แล้วก็พลาสติกค่ะ ไม่งั้นมันจะไม่แน่นพันได้แต่ไม่แน่นมันไม่แน่นเดี๋ยวเกลือมันขยับ เกลือมันขยับ โอเค ฮูเดฮูเด
อุ้ม
ฮัลโหล ลองปิดปิดประตู เดี๋ยวแมงวันเข้า เดี๋ยวเราก็ย้ายเอา
โอ้ยคุณแม่ โอ้ย
จับช่วยเจเนี่ยจับเอออุ้มลูกเจไว้ เดี๋ยวจะเจาะ เจาะหัวมันเด้อ
จ้ะ
ให้น้ำมัน ให้มันไหล เฮ้ยอุ้ยผูกเนียนบ่เนาะนี่
ปล่อยลงมาเลยแต่เชือก <laughs> เออ ได้อยู่แม่
เอาหนูปล่อยดิแม่จะได้นั่นเชือก
พี่นุ่นลองพี่นุ่นลองปล่อยปลาดิ
หล่นเต็งแนง
อืม
ตรงนี้เดี๋ยวเราจะเจาะมันนะคะเพื่อที่ให้น้ำเขาไหล ตรงนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะเจาะ
จ้ะ
แล้ว
น้ำเกลือมันไหล
เวลานานๆ
คุณแม่เขาก็ลงนะ อีกตัวหนึ่งล่ะ
นี่ตัวนึงก็หอยคู่กันนี่แหละ เดี๋ยวเรามาดู